นายอนันตชัย คุณานันทกุล อดีตสมาชิกวุฒิสภา ทำบุญฉลองวันเกิดแจกข้าวสารให้กับประชาชนผู้ยากไร้ และผู้พิการจำนวน หนึ่งพัน ถุงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบวันคล้ายวันเกิดนายอนันตชัย คุณานันทกุล นายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยศรีภรรยา อุไรคุณานันทกุล และบรรดาลูกชาย ลูกสาว เอกสิทธิ์ กัลยา คุณค่า ถาปณี คุณานันทกุล และหลานๆ ตลอดจนคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่กลุ่มบริษัทสยามอีสเทิร์นอินดัสเทรียลพาร์ค หรือ เอส อี พี Group ร่วมทำบุญฉลองวันเกิดแจกข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม และเงินอีกคนละ หนึ่งร้อย บาท ให้กับประชาชนกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ยากไร้ ผู้พิการ รวมจำนวน หนึ่งพัน ชุด ภายใต้กิจกรรม ร่วมบุญ แบ่งปันแจกทาน เนื่องในวันคล้ายวันเกิด นายอนันตชัย คุณานันทกุลค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ทางครอบครัวคุณานันทกุล ได้ปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี โดยมีประชาชนกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ยากไร้ และผู้พิการ มารอรับข้าวสารกันตั้งแต่เช้า ณ บริเวณหน้าหมู่บ้านศรีเจริญวิลล่าเทพารักษ์ หกสิบ ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
ที่สี่พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ก็จะเป็นวันเกิดของคุณพ่ออนันตชัยคุณานันทกุลนะครับ เราจะมีการทำบุญนะครับ แล้วก็เลี้ยงพระ รวมถึงการแจกข้าวสารแล้วก็ปัจจัยต่างๆให้กับประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการทำทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ปีนี้ปีหนึ่งที่เราก็ได้มีการแจก แจกสิ่งของให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ ซึ่งดำเนินมาในทุกปีอยู่แล้วนะครับ
วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมประจำทุกปี เป็นวันใกล้วันเกิดของผม ผมเองก็ มี ธุรกิจ มีความอยู่ดีพอสมควร จึงได้คิดแบ่งปันให้กับผู้ สูงวัยต่างๆหรือผู้ที่เดือดร้อน นะได้มีโอกาสได้มารับทานครั้งนี้ เป็นประจำทุกปีทำแล้วเราก็จะมีความสุขขอให้สังคมต่างๆมีความสุขด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉะนั้นก็เจตนาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆทุกๆปี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ